เด็กๆพร้อมจะฟังนิทานหรือยังคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ นิทานเรื่องกบเลือกนาย พร้อมแล้วนะคะเด็กๆ ในบึงใหญ่แห่งหนึ่งมีฝูงกบอาศัยอย่างมีความสุข อาศัยกันเยอะแยะมากมายหลายตัว แล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่าอยากได้นายจังเลย เราจะได้มีคนมาคุ้มครองดูแล ก็ขอพรจากเทวดา ท่านเทวดาก็เลยส่งขอนไม้มาให้เขา พวกเรากบต่างดีใจ กระโดดขึ้นไปบนขอนไม้ด้วยความสนุกสนาน อยู่มาวันหนึ่งโอ้ยขอนไม้ไม่ทำอะไรเลย ก็เลยอยากได้นายใหม่ ก็เลยขอท่านเทวดาใหม่ ท่านเทวดา ฉันอยากได้นายใหม่จังเลย เทวดาก็เลยส่งนกกระยางมาให้ เมื่อนกกระยางลงมา ก็จับกบกินทุกวันทุกวันทุกวัน กินไปจนจะหมดบ่ออยู่แล้ว และแล้วกบตัวนั้นกบส่วนที่เหลือก็เลยขอเทวดาใหม่ว่า ท่านเทวดาไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนายแบบนี้กินพวกฉันหมดเลย เทวดาก็รู้สึกโกรธมากในความเกล่าวของฝูงกบเหล่านี้ เทวดาก็เลยบอกว่า เจ้าไม่รู้จักพอในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ เจ้าก็ต้องเผชิญต่อไปเถอะกับโชคชะตาของเจ้า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการไม่รู้จักพอใจ ในสิ่งที่มีอยู่ย่อมเกิดผลร้ายแก่ชีวิตตัวเอง เด็กๆ คิดว่ายังไงคะ นิทานเรื่องนี้คุณครูเล่าให้ฟังแล้วเด็กๆ คิดว่า เราน่าจะเป็นยังไงคะ เราน่าจะพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ตั้งแต่แรกใช่ไหมลูกนะคะ เด็กๆ อยากฟังเรื่องอื่นไหมคะ อยากฟังเรื่องอื่น เด็กๆ ก็ต้องคอยฟัง เดี๋ยวคุณครูจะมาเล่าให้ฟังอีกในชั่วโมงถัดไปนะคะลูกนะคะ เดี๋ยวชั่วโมงถัดไปเรื่องอะไรเด็กๆคอยดูกันนะคะ ช่วงนี้เด็กๆอย่าออกไปตากฝนนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ หวังคุณ